นี่เลยมาทดสอบนะครับ กล้องเลนส์ ultrawide ถ่าย แบบ โฟร์ เค นะครับ วันนี้ก็เลยพอดีจะสร้างบ้านพอดี ก็เลยเหมือนกับว่ามาดูที่นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูว่า ไอ้กันสั่นเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เป็นเลนส์วายนะครับ ถ่ายในระดับ โฟร์ เค เดี๋ยวจะลองเข้าไปดู อันนี้เป็นเสียงจากไมโครโฟนของมันเลยนะครับ เดี๋ยวดูว่าถ้าเกิดถ่ายในที่แสงน้อยเป็นยังไงบ้าง ถ้าวันนี้ที่
นี่บ้านเราใช่ไหม
ใช่ ฉันไอ้ ต้องดูไอ้ตัวโฉนดไอ้ตัว หลักมันอะหลักเขตอะ
คุณนึกปักหมุดยังไงอย่างเงี้ย
มีไหม
ได้อยู่ใต้นี้แหละ
ไม่งั้นก็ต้องไป
ได้อยู่ใต้นี่แหละ
เรียกพวกเขามา
ไป
เข้าไปดู
โดนปูนทับอยู่
จะวุฒเห็นหลักหมุดไหม หลักหมุดมีใช่ไหมตรงนั้นอะ
ฮะ
มีหลักหมุดไหม
นี่แหละคงไม่มีปัญหาเราคงอยู่ตรงนี้แหละ เอาไปข้างบนหรือเปล่า เนี่ย แต่รั้วฝั่งทางโน้นนี่มันยังไม่มีรั้ว
เออ ตอนนี้ก็เดี๋ยวอยากจะมาทำพวก ถ้าสร้างบ้านนะครับ ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจ อยากจะรู้ขั้นตอนนะครับ การขออะไรอย่างเงี้ย ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ อันนี้เป็นเสียงติดถนน เข้าไปดูข้างในไหม
ว่าไปดูดิ
ขยะเยอะเนาะ ขยะเยอะ มีที่ จะอุ้ยเข้าไปดูข้างในได้เลย
บางอย่างก็มีประโยชน์ได้
อ๋อ นี่น้ำ น้ำมันขึ้นใช่ไหม
ถึงไหนถึงนู่นเลยป่ะ
ฮะ
กลัวป่ะ
ใช่ถึงข้างในเลย มันสามไร่อะพี่บัตร
เยอะเหมือนกันนะสามไร่ไม่ใช่น้อยๆนะ
เอ อ ก็อยู่ข้างใน
อ่าเนี่ยอยู่ที่เราเราก็
แต่เราแต่ตอนที่ผมมามันยังเดินได้อยู่ไง
อันนี้มันฝนตกนะช่วงนี้
ฝนมันตกอ่ะ
นะ นี่แสดงว่าน้ำน้ำขึ้นเร็วอยู่นะเนี่ย
น้ำไม่ขึ้นน่าจะมีคลองอยู่
มี
ใช่มีมีน้ำมี
มีหอคอยอยู่นู่นนะ มีหอคอยอยู่นู่นฮะเห็นไหม
อ่า
เออมีหอคอย
สุดนู่นเลยถึงสุดนู่นเลย
เออมันต้องมีไทยโอ้เสียดายเนาะเราเนาะต้นกล้วยเนาะหน่อกล้วยเราเอาได้สบายเนี่ย
ตรงเนี้ย
เออเอาไปปลูกที่ดินเราดิ
เออ แต่ดีแล้วอย่างอย่างน้อยอย่างน้อยก็พาพาช่างอุ้นมาดูก่อนไงใช่ไหม
เออแน่นอนว่าที่ดินแปลงนี้ถ้าทำดีนะสวย
เออ นี่แหละ
ราคาขึ้นอีกเยอะเลยถ้าปรับปรุงนะ
น้องอุ๊ดเที่ยวหน้ามาเรียกผมด้วยนะ
ฮะ
ผมจะถอด
เออใช่
อ๋อได้ที่เดี๋ยวผมเรียกหาเจ้าของนั่นเขาเหรอได้เลยคนนี้ของเจ้าของบ้านเขานี่เนี่ย
ไม่ขอผมจะถอด
ผมว่าผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเดี๋ยวนัดนัดมาอีกทีหนึ่งก็ได้เออผมได้เอาโฉนดมาให้ใช่ไหม
เนาะ นี่นะอย่าลืมโฉนดโอ้ยเด็ด
แล้ว
ผมจะถอดนี่ดิสเบรก
ครับ เออดิสเบรกนะใช่ไหม
อ่า
เนี่ยช่างอุ้นนี่คือตรงนี้ตรงตรงนี้ก็ยังเป็นที่เราอยู่นะ
ที่เราอยู่หมด
ที่เราอยู่เขตแดนน่าจะอยู่ตรงนู้นแหละ
เออ
รั้วนั่นแหละ
แต่เดี๋ยวรอรอให้ได้ไอ้
เอาโฉนดมาก่อน
เออโฉนดมา
มันมัน
มันต้องเอา
กลางดู
มันต้องเอาเท่าของจริงไง
เจ้าของจริง เกิดมาเรามีสเกลวัด
เออ นะ
หนึ่งต่อพันหนึ่งต่อพันห้าจะบอก
จริงๆอยากให้พาเข้าไปดูข้างในแต่มันพาเข้าไปไม่ได้
ไม่บอกไหนดีวะ
พาเข้าไปไม่ได้ ระวังหมาด้วยนะ พี่บัส <laughs> มันเข้าได้ไหม
ได้ได้ได้
ด้วยดิ
ผมว่ามันต้องอ้อมไปนะ
มานี่แหละมาตรงนี้แหละ
หมา
หมามันกลัวเราอยู่แล้วมันไม่ได้กลัวมันไม่ได้นั่นหรอกมันกลัวเราอีกซ้ำไป
เราเดินหลายคน
เออมันหลายคนถ้ามาคนเดียวมันไม่นี่ เข้าไปอยู่
โอ้โหแต่มันก็
น่าจะเป็นนั่นแหละมันต้องมาปราบต้องเคลียร์ต้องเคลียร์แล้วก็ปราบแหละ
มันมัน อุดมอุดมสมบูรณ์มาก
ดูสมบูรณ์มากนี่เนี่ย ถ้าเคลียร์ดีๆมันจะสวยนะ
อืม
ตอนนี้มันสัพเพเหระอยู่นี่เฉยๆนี่
ใช่แต่ช่างอู๊ดว่าแบ็คโฮเข้ามาได้ไหม
ได้ได้ ไม่ได้ได้ เขาก็ยังทำได้หมดแถวนี้ ไม่มีคำว่ากีดกั้นหรอก
นะถ้าเกิดว่าแบ็คโฮเข้ามาได้ก็โอเค
ไม่หมดแล้ว
แล้ว
เดี๋ยวเราต้องไปวิ่งผมจะต้องไปวิ่งไม่ยากหรอกผมวิ่งไปหา ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องแถวนี้ ชาวบ้านเขาไม่ได้เกี่ยวหรอกอยู่ที่เจ้าหน้าที่ มีผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะ เจ้าหน้าที่
เจ้าที่รัฐ
เออมีส่วนเกี่ยวข้องไหม
ใช่
อย่างน้อยๆก็เทศบาลน่ะ
มัน
เทศบาลเทศเศรษฐกิจของเขา
ผมว่ากันสั่น
มันไม่มีเขตนะ
ทำได้ดีทีเดียวนะครับ
เป็นอำเภอเนี่ย
สำหรับ เลนส์วายของการถ่าย
แถวนี้เหรอ
โฟร์ เค
ผมว่าน่าจะเป็นเทศบาลนะ
เป็น เทศบาลอบต
ตอนนี้ก็ดูวิวไปก่อน
เทศบาลเทศบาลเดี๋ยวนี้อบตไม่มีแล้วท่าน
นะครับธรรมชาติมาก
ยกฐานะโดยอัตโนมัติเป็นเทศบาลหมด เพราะรายได้ถึงแล้ว
คือแยกมาจากเขตอีก
แยกมาจากอบตยกฐานะเป็นเทศบาลหมด
แยกมาจากเขตใช่ไหม
อืม
คือเขตมันพื้นที่มันกว้างเกินไปฮะ
ใช่
รู้สึกว่าผมว่าจริงๆอ่ะจริงๆเราสามารถขับรถเข้าไปดูข้างในได้อีกพี่รู้ป่ะ
ต้องขออนุญาต ไปมีมีทางไหม
จริงๆรู้สึกมันจะมีทางที่แบบเราต้องเราต้องเข้าไปในอู่มั้ง
เออเอาโอเคไปไปก็ได้พ่อแม่ไม่ใช่
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
สี่ไร่หรือสามไร่กันแน่นี่
ประมาณสามนะ
สามไร่เสร็จๆใช่ไหม
เออเกือบสามดีกว่าตีเป็นเกือบสามแล้วกัน
โอ้เรารีบมาปรับปรุงเถอะนี่ เชื่อช่างเขาเถอะมันมันถ้ามันช้าไปก็ล้าหลังไปเรื่อยๆมันก็เราก็เสียเปรียบไปเรื่อยๆนะ
ตรงนั้นน่าจะไปไปไม่ได้มั้งพี่บัตรไปได้ไหม
วัดเอารถไปก่อน
ไปได้ไหม
นานหรือยังนี่จากการเราซื้อนี่นานยัง
โอ้นานมาก
นานมากเลยใช่ไหมอันนี้เขาขอเขาขอปลูกสร้างชั่วคราวเฉยๆมั้ง
นานมาก น่าใช่นะ อ๋อนี่คือเราจริงเราเดินมาแค่นี้ได้เลยป่ะเนี่ย
เขาขอเขาขอมาทำชั่วคราวเฉยเขาไม่ได้ทำจริง
ได้ไหมเราเดินมาแค่นี้ได้ไหมเนี่ยแล้วแล้วเราไม่ต้องขับรถเข้ามา
ของถึงนู่นป่ะไม่ถึง
ถึงอ๋อใช่ใช่เนี่ยดูจากตรงนี้ก็ได้
ถึง หอคอยนั่นไงที่อยู่มีหอคอยอยู่นั่นไง
ใช่ ถึงสุดกำแพง
มีกำแพงรั้วของเขาอยู่
ไปได้ไหม
เข้าไปเลยฮะ
ยัง
ฮะยังเหรอ
มันเปียกเปียกใช่ไหม
เปล่าตัวไอ้นี่
ตัวเงินตัวทองเหรอ
ไม่ใช่
ตัวอะไร
แมงคู่
มะเร็งคู่ ตัวเงินตัวทอง โอ้สบายมากดูสิ เดินมาเลยดูไม่เป็นไร
แค่ตรงนี้
ฮะ
ตรงเนี้ย
ทำไมนะพี่บัตร
พื้นที่
พื้นที่อันนี้ไม่ใช่ละรู้สึกของเราจะมีแค่นี้
นู่นเหรอ
ใช่
มันจะมันจะตรงไปนั้นมั้ง
ต้นมะขาม
ใช่ใช่เป็นตรงๆเป็นแบบเหมือนเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เป็นทางหมูเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าไปใช่ไหม
เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว ถึงสุดกำแพงนู่นเลย
เป็นเป็นแบบทางหมูอะ
ไม่เป็นอย่างนี้ ยาวๆใช่
ผืนผ้าผืนผ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้า
โอเค
มันมันไม่ได้เป็นตัวเอล
นะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์แชร์ subscribe นะครับแล้วก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านี่คือเป็นการใช้งานจริงเลย นะครับแล้วก็ทุกคนถ้าเกิดว่ามีคอมเมนต์เกี่ยวกับกันสั่นว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้ นะครับวันนี้เซิร์นเซิร์นก็ขอลาไปก่อน ก็ทิ้งภาพนี้
ตรงนี้เขาก็ถมใหม่นี่ที่เรายืนอยู่เนี่ย
เหรอ
เออเขาไม่ถมมาอย่างนี้หรอกสูงกว่าของเราเห็นไหม
นี่นี่จริงๆ คือถ้าเกิดที่ผมบอกคือเราต้องมาจอดตรงนั้นนะ ถ้าจอดแถวเนี้ยแล้วก็เดินเข้ามาดู
อ่า
มันเดินเข้ามาดูได้
ได้ตรงนี้มาตรงนี้
แต่จริง ๆ ก็เราก็อยู่ข้างหน้าเราก็ได้ไม่เป็นไร
โอ้โห
พี่บาทพี่บาทระวังหน่อย
นี่รั้วอยู่ในของเขานี่ฮะ